รู้ไหมว่าเราได้ Deimos ตัวนี้ขึ้นมา เราอยากจะฆ่า Behemoth โดยเฉพาะ แต่ว่าในตอนเนี้ยเราได้โมนาศูนย์ ลามูนะฮะ เราจะมาฆ่ากัน ฮ่าฮ่าฮ่ามาครับมาเรื่อยๆไปถึงจุดเกิดเหตุก่อน อืม เดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปจนทั้งเรา
Hey now, looky, looky.
เจอ อืมดูดิ ดูดิ
Well,
อันตราย
it's heading
Behemoth อยู่ที่นี่
Guess we follow the trail.
อืม ไปครับ ก็ไม่กลัวอยู่แล้วเพราะเรามาเพื่อฆ่า Behemoth โดยเฉพาะ อืม เจอไหมไม่เจอนะฮะ แต่ทีนี้เรากำลังเข้าไปแล้วรู้สึกว่าได้กลิ่นในสัญญาณ Behemoth กอริอัสก็หยุดก่อนนะฮะ หยุดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวข้าเข้าไปเองป่ะป่ะ ก็คือให้สัญญาณก่อนนะฮะ ถ้าเจอ Behemoth เข้าไปคือโดนตบที่ตายแน่นอนนะฮะ เผลอๆกัดอีก เสียงแม่งอย่างกับไดโนเสาร์ผสมกอริลลาเลย อุ้ย เสียงแม่งเสือจะชัดเนี่ย มันเอาเสียงเสือหรือเปล่าวันเนี้ย ถูกครับ ต้องใจเย็นๆก่อนนะฮะ อืม ต้องระวังนะฮะ Behemoth กำลังดม อยู่ก่อน เอออุ้ย ประกาศศักดานะฮะ ตามันดิ ตาควันนะฮะ คือถ้าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่า smoke eye นะฮะ แต่ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเรียกว่า dead eye นั่น มันมีพวก smoke eye อยู่นี่อยู่ มันกำลังกินเหยื่อนะฮะกินอย่างสนุกสนาน ไม่แบ่งเราบ้างเลย แล้วก็หิวเหมือนกันนะเว้ยในที่สุดมันก็ กินปลาไม่ใช่เรื่องตลกนะฮะ โคตรเหม็นเลย แต่ว่าพวกกลุ่มน็อกติสนะฮะ ก็ต้องอดทนเอาไว้ มันจะอ้วกเว้ย แต่เราต้องอดทน เฮ้ย มันไปแล้วนะฮะ มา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 โอเค มา ไปแล้วฮะ อืม อืมเผลอๆมันขี้กองหนึ่งแล้วก็มันก็จากไปให้เราแบบว่าดมสูดกลิ่นเหม็นๆเล่นๆนะ ไปครับ ไปเรื่อยเลย
Here we go.
อืม ไปกันเถอะคุณพี่ โอเค เราไปอยู่แล้ว แต่ว่าคุณไปหรือยัง มา ไปครับ อืม yeah แต่ว่ามันจะมีหมอกควันนะฮะ หมอกควันมันเริ่มเข้ามาแล้ว โอเค เราต้องอ้อมไปตรงฝั่งนู้นใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ ไม่เป็นไร โอ้ อะไรเนี่ย เสียงปอมโต้อีกแล้วนะฮะ มันเห็นละ เชี่ยอะไรเนี่ย อืม เดินไปต่อไปก็ได้ หรือว่าจะสู้มันนะ สู้ดีกว่าฮะ มาครับ เปิด เปิดฉากต่อสู้ เอื้อ เอื้อ เปิด Phantom Blade ไปเลยอุ้ย อืม ตวัดฉีก โอเค โอโดโม attack เออเดี๋ยวครับ เราไม่สนอะไรทั้งนั้น น็อกติสตอนนี้เป็นบ้านะฮะ แทงแม่งเลย ใคร ช้างกูอยู่ไหนฮะ ช้างกูอยู่ไหน อ่า ไม่ ช้างกูอยู่ไหน ช้างกูอยู่ไหน เอื้อ อู้ เอ็ม พี หมด เอ็ม พี หมดนะครับตอนนี้เดี๋ยวก่อนใจเย็นเอื้อ โอ้โหเวอร์แท็ก ต้องตาม เอ็ม พี โดยการโจมตีศัตรูไปเรื่อยๆก่อนเออมันร้องเองเองเหรอเองเองเหรอ เอื้อโอ้โหแท็กเอื้อเอื้อช้างแม่งแล้วจะสับแล้วก็ไปเอื้อเอื้อ ตายไปแล้วนะฮะคุณพี่เฮ้ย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 รู้สึกว่าเราจะเจอเจออะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรีบวิ่งไปก่อนนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยเออเอออืมเออแทงนรกเลย ต้องดูก่อนนะครับว่าศัตรูคือมันวิ่งไปวิ่งมานะฮะในขณะที่เรานะครับความเร็วมันก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดานั่นแหละ มันก็ มันก็แบบว่า คือแม่งโคตรหลบเร็วเลยเออนี่ครับเจอสลัดผักเข้าไป เชือด เชือดหมาให้ลิงดู ลิงตัวไหนวะ <laughs> โอ้ย ตกลงอิกนิสเนี่ยมันโจมตีด้วยท่าอะไรวะเนี่ยท่าปล่อยมีดเหรอ ปล่อยมีดคริสตัลหรือเปล่าเนี่ย แต่เราไม่เป็นไรครับ แทงว่าไม่ได้นะ ต้องใช้ attack โอ้ได้ attack เฮือ Phantom Blade attack Phantom Blade ตามไปเลย Phantom Blade อีก หนึ่ง ต้องเจอนะเฮือใครจะเป็นศพรายต่อไป Phantom Blade Phantom Blade attack Phantom Blade attack นั่น หายากจังวะเฮือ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  ตายไปแล้วอ้าวเฮือเฮือเฮือโอ้ยแทงปลาไหล ไกลหมดละเฮือเฮือตายไปแล้วนะคุณพี่ เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้น เอ้ย ไม่รู้แล้วข้าเป็นใคร ข้าคือเจ้าชายนะเชย แทงนรกอีก เจอดาบไฟนักสิบสามไปตาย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  yes เรียบร้อย ทีนี้นะครับเราก็เข้าไปในจุดหวงห้ามเลยกระโดด วิสเออ เจอแล้วอะไรเนี่ย เออ ภารกิจนะครับก็คือให้เราตามร่องรอยของ Behemoth นะฮะ Behemoth เนี่ยมันก็จะเดินไปเดินมาเรื่อยๆนะครับเราต้องตามมันตามมันไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้ยครับ เสียงนี้มันมาอีกแล้วนะเสียงแห่งความหลอกหลอนเนี่ยเพราะเนี่ยต่อสู้เนี่ยเดี๋ยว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  มันเดินไปครับโอเค ซึ่งตรงนี้ครับเดี๋ยวเราขอตัดนะฮะเพราะว่า เรา <laughs> ขี้เกียจอัดเยอะมันเสียเวลาเยอะด้วยเรื่องของเรื่อง ให้แบบเร็วๆให้คลิปมันกระชับดีจะได้ดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะ คลิปกระชับดีแล้วครับเพราะว่านี่คือการแคสเกมสไตล์ Saviour Entertainment นะครับเน้นความกระชับเข้าไว้ไม่ต้องแบบยืดยาวอะไรมากนักหนา โอเคฮะมันเดินไปฝั่งนี้นะฮะ ก็ไปเลยฮะ ไปเรื่อยเลยเฮ้ยทำไมมันเริ่มหมอกแบบเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวเราขอตัด ตัดไปสมมติว่าเราไปนี่แหละเออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคฮะหลังจากที่เราแบบว่าคือตามรอยของ Behemoth ไปเรื่อยเราก็จะ ถึงจุดสิ้นสุดแล้วก็จะมีพวก พวกเราอ่ะพวกเราก็จะรออยู่ตรงฝั่งนู้นนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดินไปเรื่อยเลย โอเคฮะนี่พวกเรานะเดี๋ยวว่าแต่พวกพวกเรานี่ไปทางไหนเนี่ย
This way.
คือเมื่อกี้แบบเหมือนแยกย้ายเป็น ไม่รู้ดิ ทำไมปล่อยให้เราแบบว่าต้องเดินตาม Behemoth ไปอ่ะ โอเคฮะ เสียงนี้อีกแล้วนะ เสียงหลอกเสียงหลอกหลอนนี้มันมาอีกแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใจเย็นครับ โอเค อืมรู้สึกว่ามันจะไปทางนี้แล้ว เออน็อกโตไม่ต้องอะไรมาก ใช้ท่าชิปเบดเนี่ยพุ่งแม่งเลยเออ โอเค ตามข้ามา โอเคให้เราตามมันไป อิกนิสโซโกคิเรหมายว่าให้เราตามอิกนิสไปนะ ภารกิจหลักมาแล้วไปเลยอืม อุ้ยอิกนิสไปที่หม้อเนี่ยฮะหม้อแดงหม้อแดงหม้อระเบิด อืม
Yeah?
อิกนิสเนี่ยเขาจะบอกว่า เขาจะจุดประกายตรงนี้นะเหมือนว่าล่อให้ Behemoth โดนตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ
Yes, sir.
โอเคฮะ เราก็ทำตามแผนที่อิงลิสวางเอาไว้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เราต้องเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
Gladio.
กระเดียว
Huh.
อิงลิสลึกนกอันนี้
Gotcha.
อันนี้เริ่มอ่านไม่ออกแล้ว แต่ยังไม่เห็น Behemoth นะ ไปเลยครับดูดิว่า Behemoth ตอนนี้ หน้าตาเป็นยังไงเอ่ย ไม่เจออะไรเลย อืม โอ้โห
Highness.
เฮ้ยท่าน
Focus.
โอ้ยฝาบาทเจอนี่เลย โอ้โห
Ah.
อ่า เราเจอแล้วฮะ Behemoth กำลังหลับอยู่นะฮะ
Yeah, by all means.
โอเคฮะเราต้องล่อ Behemoth ให้มาตรงนี้ให้ได้นะครับ ไม่ต้องอะไรมากแล้วก็อยู่เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวเราขอชิปก่อนนะฮะเรือหายล้อมคอกนะอันนี้ อ๋อเราสามารถชิปแต่ถ้าเราไม่ปล่อยชิปครับเราก็จะบอก อ๋อไปตรงนี้ได้ ชิปไปชิปมา ชิปหน้าชิปหลังชิปหายไวบอดพอดี แต่ว่านี้เรารอนี้มานานมากพอละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวไปเรื่อย อืมอุ้ยเจอ Behemoth เลยฮะ Behemoth อยู่นี่เอง โอเค ไงหวัดดี Behemoth
No time to dilly-dally.
นั่นเนี่ย อืมกลับไปเดี๋ยวนี้แล้วไปดิเออ โอ้ชมึงจะโผล่ไงวะเนี่ย แม่งโดนตอนนี้คือตายแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคอะอุ้ย ยังยังไม่โดนตบ อืมไปนี้น้องโต อุ้ย
It's time.
ฮ่า
I got it!
โอเคได้เวลานี้แล้วกาดิออสโจมตีนะ
Going for it!
เอาละยิง โอ้ยเหี้ยโอ้ย โอ้โหลดตั้งสอง ประมาณเกือบเกือบสามหมื่นนะ เออ เสร็จแล้วโจมตีแรงนะฮะ สลบไปแล้วนะฮะสำหรับ Behemoth
Oh yeah!
yeah โอเค
Woo! We got some real chemistry here.
ว้าว yeah อืมนั่นแหละ
That's what I call teamwork.
นั่นแหละเขาเรียกทีมเวิร์ก
Impeccable.
เออ <laughs> โอ้ shit ไอ้มันมันตื่นเนี่ยอ่าอ้า ฟอบอดเป็นอะไรเนี่ย โอเคเราต้องคุ้มคุ้มครองนกติสให้ได้นะฮะ นกติสเป็นเจ้าชายด้วยอะไรด้วย
This is no time for a nap.
อืมไม่มีเวลาแล้วเนาะ
Oh! Get ready for the big one!
<laughs> แกเหรอแกจะทำอะไรฮึ ไม่ ปลดไฟนี้อีกแล้ว ครับได้เวลาโจมตีแล้ว เออ
Size of
หัวเออ
I didn't know they made him that big.
เดี๋ยวแบบต้องกด pause ก่อน
So,
เออ เอ้า
how do we take them on?
โอ้โหโดนไปแล้วนะ
Carefully. One mistake could be our last.
แม่งเหลือศูนย์เลย เนี่ยต้อง potion นะฮะ ยังไงครับแล้วก็โจมตีอะไรไม่ได้เลยโอ้โหแม่งโจมตีหนักมาก แล้วก็มันลดเทียนิดเทียนิดด้วยทำไงดีนะ เจอท่านครับหลังจากผ่านเวลาจนถึงตอนกลางคืนโอ้โห แม่งเอ้ย มึงตบอีกแล้วแล้วก็เอออ้า โอ้โห ยังยังยังมี ตกสองอีก ต้องต้องหนีก่อนนะฮะ ต้องเรียกแล้ว ลามูช่วยด้วย ลามู โอเคฮะ มันมาแล้ว เชื่อ <laughs> Yeah ว้าว yeah แกได้ตายแน่แล้วเจ้าไปที่มด เจอสายฟ้าของข้าหน่อยเป็นไง <laughs> สายฟ้าแห่งความยุติธรรม จัดการไปเลย yeah ตายไปแล้วนะฮะ โอ้โหแม่งแสดงว่าพลัง Behemoth นี่คือเยอะมากนะฮะ ประมาณสามแสนหรือสี่แสนน่ะ
This is it! The ticket to getting our car back!
แม่งทางอย่างเกม Ragnarok นะฮะ
Yep. Feeling pretty proud right about now.
Surprised we're still standing.
โอเคฮะ
I think I'm having a moment.
ในสุดแล้วก็ ผ่านตรงจุดนี้
Yeah, we'd uh, better hurry over to Cindy's.
ไปได้นะฮะ โอ้โหว่ากลับไปหาซินดี้กันดีกว่า หลังจากนั้นนะครับ หลังจากกลับไปหาซินดี้นะฮะซินดี้ก็ ก็ซ่อมรถเสร็จ ได้
Well, here she is.
ดูดิ
Come see for yourself.
อืม
She's primed, prim, and proper.
เขาเป็นคนภาคภูมิใจ มาก
I reckon you won't find a loose nut or bolt on her.
เนี่ยดูรถคันนี้สิ โอ้โหตั้ง
We're in your debt.
แล้วทำไงเนี่ย
I'll say you are.
อ๋อฉันจะให้พูดยังไง
I souped her up a bunch for you.
ล่ะดูดิ
I should charge you,
อืม
but I'm not gonna.
เราได้เตรียมชาร์จ เรียบร้อยแล้ว
This one's on the house.
That's uh,
<laughs> โอ้
awfully nice of you.
อืมขอบใจมากนะ
Well,
ดี
just make sure y'all come back to Hammerhead now, you hear?
เอาละ เดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมาที่ Hammerhead อยู่ดีแหละ
Count on it. Nowhere else we'd take it.
<laughs>
Don't you forget it.
บางทีเดี๋ยวเจอกัน
<laughs>
อย่าได้ลืม ล่ะ
Hop in.
อ่า happy ล่ะโอเค
Right.
มาฮะ yeah อืม สตาร์ทรถแล้วฮะ yeah
Oh,
โอ้โห
it's alive!
yeah
Just let us know if you need anything.
มันมีชีวิต
Well, won't be about repairs next time.
อืม เดี๋ยวเราจะได้ซ่อมอีกกันอีกครั้งนึงนะ
Well, that's fine by me.
ถ้าเจอเธอ อ่ะ โอ เค ถ้าเจอเรานะ
We can tune her up however you like in the garage.
อืม โอเคฮะ
All you gotta do is just bring her on in.
โอ้โห เฮ้ย
So it's all right if we call you?
ซินดี้ เอานมเน่าๆออกไปเลย
Sure is.
โคตรเหม็นอะ
Pawpaw'd love having someone to talk to.
We'll bring something by when we visit.
<laughs> โอเค เราจะไป ที่ไหนต่อกัน
For Cid, of course.
พร้อมหรือยังเอ่ย
Yeah.
เออ
Time to hit the road.
ได้เวลาออก
Thanks again, Cindy.
Hmm.
ออกรอบกัน แล้ว
Y'all take care out there.
โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกนะ yeah ในที่สุดก็จบแล้วครับสำหรับภารกิจของ Final Fantasy ภาค สิบห้า Episode Duscae นะฮะ โอ้โห จบไปแล้วนะ ขับรถกันอย่างแบบสนุกสบาย เดี๋ยวรอตัวตัวเต็มนะ ตัวเต็มน่าจะออกในปีนี้นะฮะ น่าจะแบบปลายปีหรือเปล่า หรืออาจจะปีหน้า ไม่อยากให้เลื่อนเลยนะ คุณพี่ คนนี้ก็สำหรับที่นี้ครับก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย